พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่
เวลา 10:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเอกสิริปินทรุจิปลัดกระทรวงการต่างประเทศนำข้าราชการพลเรือนสามัญประเภทบริหารระดับสูงสังกัดกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นางกาญจนาภัทรโชคเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรเบลเยียมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำอาณาจักรเบลเยียมนางกาญจนาภัทรโชคเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศมาก่อน นายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกานายสุริยาจินดาวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน นายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐเกาหลีนายธานีแสงรัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐอเมริกามาก่อน นางสาวนิธิวดีมานิตกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์นางสาวนิธิวดีมานิตกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนนายฉัตรชัยวิริยะเวชกุลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกมาก่อน นางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐชิลีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐชิลีนางสาววิมลพัชระรักษาเกียรติเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำราชอาณาจักรนอร์เวย์มาก่อน นายรุตธรรมมงคลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหรัฐเม็กซิโกนายรุตธรรมมงคลเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน นางสาวอุราวดีศรีพิรมเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนางสาวอุราวดีศรีพิรมเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียมาก่อน นางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิตเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำอาเซียนณกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียนางพันธิพาเอี่ยมสุทธาเอกโรหิตเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงมาก่อน นายเชิดชายชัยไวยวิทย์เอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานายเชิดชัยชัยไวยวิทย์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาก่อน นายณรงค์บุญเสถียรวงศ์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยไทเปนายณรงค์บุญเสถียรวงศ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมการกงสุลมาก่อน ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจักริดกระจายวงศ์อธิบดีกรมพิธีการทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่
ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นไปประจำด้วยก็ขอให้โชคดี
วันนี้เวลา 0:12 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรและสาธารณรัฐฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 มีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรจะทรงเยี่ยมชมวิทยาลัยแฮร์ริสแมนเชสเตอร์มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด จากนั้นจะทรงเข้าร่วมการประชุมเชิงวิชาการในหัวข้อประวัติและคติของลัทธิปสุปตะหลักฐานเดิมและการวิจัยใหม่ณวิทยาลัยออลโซลมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด และทรงเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อเหรียญไสยวนิกายจากเอเชียใต้ในพิพิธภัณฑ์แอสโมเรียนณพิพิธภัณฑ์แอสโมเรียน นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิพิพิธภัณฑ์บริติชมิวเซียมและวัดพุทธปทีปกรุงลอนดอน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสจะทรงร่วมพิธีเปิดและทรงร่วมการประชุมเชิงวิชาการในหัวข้อกรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซเดณศูนย์ค้นคว้าและวิจัยสถาบันภาษาและอารยธรรมตะวันออกแห่งชาติ และทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงของใช้และของสะสมของจอร์จเซเดณสำนักฝรั่งเศสปลายแห่งปลายบุรพทิศกรุงปารีส สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับฟังการบรรยาย